ปลา ลงหลายปานใดจักบ่
ลง3บ่อพร้อม
สามบ่อคือเก่า
3บ่อคือเก่า
ช่วงก่อนมาก่อนหน้านั้นถ่ายผมมาถ่ายคลิปนะลุงผล
ตอนนั้น
ขายเบิดแล้ว
ขายหมดแล้วครับขายหมดดวงเดือนกุมภา เราเริ่มขายมาแต่เดือนอันปีใหม่ เริ่มขายมาแต่ปีใหม่แล้วก็มาหมดเดือนกุมภา
แล้วอ้อยเด้ลุงพลเวียงในขายดีปะ
อ้อยนี่ก็ พอได้ขายครับขายคั้นน้ำขายตามบ้านเฮาก็ตามในอำเภอนี่ล่ะ
แล้วส่งออนไลน์ปะ
ส่งออนไลน์คือส่งแต่ท่อนพันครับ
เอาท่อนพัน
ครับท่อนพัน
ท่อนพันหนึ่งคอตาน่ะบ่
มันสิขายเป็นท่อนท่อนหนึ่งมันสิ2ข้อตาหรือ3ข้อตาแต่
เท่านั้น
ครับตัวปลายๆมันก็กระท้อนมันอาจจะทีเขามันก็สิหลายข้อตาจังซี่
จักบาท
5 บาทครับตัวท่อน
ท่อนละ5 บาท
ครับ
ลุงผลครับเพิ่นขายหลายเลยได้นี่กันออนไลน์ขายส่ง
ท่อนละ5 บาทครับ ถ้าเป็นกิโลก็กิโลละ30ครับ
กิโลมีสายพันธุ์อย่างไรอยู่นี่
ครับ มีสายพันธุ์ สายน้ำเพิงครับสายน้ำเพิง
ครับสายน้ำผึ้ง
ครับ
เพิ่นปลูกข้าง
แล้วก็ครับสุพรรณบุรี50มี2 สายพันธุ์
ส่งทั่วประเทศเป็นมาลุงผล
ครับส่งทั่วประเทศครับ
สุดยอดครับนี่ครับ
เพราะว่าส่งทั่วประเทศ ส่งไปหลายแล้วเนี่ยใกล้จะเครื่องแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ขั้นน้ำขายน้ำแน่
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้วันที่ 20 เมษายนหลังสงกรานต์ครับก็ มาแวะเวียนลุงผล เดี๋ยวจะคุยกับลุงผลนะครับว่าลุงผลทำภารกิจอะไรทำอะไรบ้างยังไงบ้างอยู่พื้นที่บ้านตรงนี้ครับมีรายได้ยังไงถามลุงผล
ครับ
ลุงผลสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับครับ
งวดบางนึงบ่ได้เจอลุงผลพื้นที่เข้าบ้านไหนลุงผล
ครับ พื้นที่บ้านดอนตาลหมู่11ครับตำบลพังโคนอำเภอพังโคน
สกลนคร
ครับผม
พื้นที่ก็คือเฮ้านี่อยู่นี่ลุงผลนี่เลี้ยงมีเลี้ยงอย่างแน่
ก็ส่วนอันหลักก็สิเป็นปลาละครับ
ปลานิล
ปลานิลครับ
ปลานิลบอก็คือบ่อที่เฮาลงนี่
ครับพอที่ลงนี่ละ
เฮาลงหลายปานใดลุงผล
3บ่อนี่ผมลง 5,000ตัวสุดแล้วครับเป็นสุดละ 5,000
ฮะโอ้หมายถึงเดี๋ยวนี้นี่บ่อหนึ่งเดี๋ยวลง5,000แล้วบ่
บ่อครับ3บ่อนี่
อ๋อ3 บ่อ
ครับ กันลงหลายกว่าวันนั้นแออัด
3บ่อ ไออัดลงมาได้
ปลามันสิบ่ใหญ่
ลงได้หลายปานใดแล้วจักเดือนละ
ได้เดือนนึงครับเดือนพอดีแล้วนี่
อ๋อเดือนหนึ่ง
ครับลงวันที่20มีนา
20 มีนาเมื่อนี้ก็20 เมษา
มี 20เมษายน65พอดี
ชุดก่อนลุงผลขายได้หลายปานใด3บ่อ
สุดก้อนนั่นบ่
ได้วิเคราะห์ได้
ครับ
เขียนไว้บ่
ได้เขียนมาอยู่ครับ
ตัวใดได้ตัวใด
มันก็
ต่อเที่ยวเอา5,000ตัวนี่
ครับต่อเที่ยวมันก็ได้แสนขึ้นอยู่140,000
แสน
150,000นี่
5,000ตัวนี่ได้แสนอยู่
ครับ ครับ
โรคภัยไข้เจ็บรู้เบิดแล้ว
ครับ
ก็คือให้อาหาร
มันก็บ่คายเป็นโรคเป็นอีหยังเพราะว่า
ซื้อมาตัวละเท่าไหร่ลุงผลตัวน้อยๆนะ
ผมซื้อตัวละบาทครับ
ตัวละบาทตัวเส้นซ้ำใด
มี2รุ่นนี่ซุ่มนี่ เพราะว่ารุ่นนึงนี่ตัวละบาท
ครับ
บ่อนี่สิตัวละ6สลึงบาท50
ตัวใหญ่บ่ลุงพล
มันก็ใหญ่เติบอยู่ครับก็ซ้ำ
จับปูมือบ่
โอ้ย ก็บ่ทันได้ซ้ำล่ะแต่ว่าซ้ำเล็บโปมือว่าง่ายๆ <laughs> ซ้ำ
แต่ว่าปกติกันเฮาเลี้ยงการเลี้ยงช่วงน้อยๆเฮาก็เอาอาหารเม็ดนั่นบ่อาหารเม็ดน้อยนั่นบ่
ครับ อาหารเม็ดน้อยของลูกออดของนี่
ครับครับครับก็ให้
เพราะว่าปลามันยังน้อย
เช้าแลงจังซี่บ่ลุงพล
ครับให้เช้าแลง
เลี้ยงจักเดือนจังเฮาจัง เอาขึ้นมาขาย
อาหาร
ความเป็น
ครับ
ที่เคยเลี้ยง
4 เดือนนะครับ4 เดือนผมจะเริ่มทยอยออก
อ๋อ
4 เดือนไปหา5 เดือน
อ๋อลุงพลจะเลี้ยงประมาณ4 เดือนถึง5 เดือน
ครับเริ่มออก
เลี้ยงหมายถึงว่าเลี้ยงปลานิลนี่ ก็เลี้ยง5,000ตัวนี่ก็ได้อยู่วัง เกือบ แสน2 แสนแสนกว่า
แสนกว่าอยู่ครับ
หักล้างค่าใช้จ่ายออก
ครับหักนั่นแหละครับ
หักแล้วไปแสนนี่
แสนนี่คือ
คือที่เขาได้บ่
คือได้แล้วล่ะครับตายตัวอยู่แล้ว
อ๋อตายตัวเลยแสน
ครับตายตัว
หักค่าซื้อห้ำซื้อหัวอาหารบ่
ครับหักออกเรียบร้อย
หักออกเรียบร้อยแล้วเหลือแสน
ครับ
อ๋อ5,000ตัวนี่เลี้ยงสามารถปกติลุงพลขายโลเท่าไหร่
บ้านเขาก็ขาย70ครับ70ไปหา80แล้วแต่ช่วงโอกาส
ปลานิล
ตลาดครับมันครับ
ในช่วงนี้ประมาณ70 80
ครับช่วงนี้ประมาณ70ไปหา80
ก็คือเลี้ยงการเลี้ยงดูการหยังก็ ไป4 เดือนก็อาหารก็คือยัง5,000ตัวนี่ลุงพลนี่เบิดอาหารอะไรปานใด
ช่วงแรกๆนี่มันบ่ทันได้เปลืองฮะก็สอบหนึงมันก็ได้หลายมื้อ
เออ
ช่วงเดือนไปหา2 เดือน
ครับ
3 เดือนนี่มันก็ทันได้เปลืองมันสิไปเปลืองอยู่ช่วง ใกล้สิเอาออกประมาณช่วง4 เดือน5 เดือนเฮาสิเอาออกกันล่ะ
ครับ
ตัวนั้นล่ะมันสิได้ มันสิเปลือง
สิเปลืองได้จังไงก็ประมาณเท่าใดจากมื้อละกระสอบ
มือละหัวช่วงใกล้สิออกมันสิเหมือนมือละกระสอบเลยเดือนสุดท้ายว่า
เดือนสุดท้ายมือละกระสอบกระสอบเลย
มือละกระสอบ
เล็งแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ประคองไปจังซี่เนาะ
ประคองไปเพราะว่า มันก็บ่กินหลายดอกช่วงนี้มันก็เฮาให้แค่ กะแป้งดำน้อยๆต่อบ่อนี่มันก็มันก็อิ่มแล้ว
ครับ การดูแลบ่อลุงพลเฮ็ดจังไดหมายถึงว่าเวลาเกี่ยวกับระบบน้ำเสียน้ำเน่าน้ำอิหยังประมาณนี้
ระบบน้ำก็คือเก่านั่นแหละครับ
ครับ
พันมาจากบ่อใหญ่สาใหญ่ตัวนั้นตัวใต้ครับ
คันน้ำตัวนี้รู้สึกเสียเขาดูดออกบ่
น้ำตัวนี้เสียเขาก็สูบออกตามคลองตัวนั้นลงพุ่นมันที่มีระบายลงออกไปพุ่น ตัวนี้เขาก็ระบายสูบพันเข้ามา
ครับครับ
นั่นที่ว่างทอไว้นะครับ
อ๋อ
ทอตัวนั้นล่ะนี่ก็เพิ่งเอาเขามาได้
ครับ
เพิ่งเอาเขามาได้2-3 มื้อนี่
ครับมื้อนี้มาเบิ่งอันอยากสอบถามเรื่องลุงพลน่ะเพิ่นเฮ็ดปีที่สองแล้วเนี่ยลุงพลแม่นบ่
ครับปีที่สอง
ปีที่สองแล้วกับการเลี้ยงปลานิล
ครับ
ก็ปีแรกแล้วก็ได้แสนคือกันเด้แม่นบ่
ครับได้อยู่เที่ยวละ
ได้อยู่ 7-8 หมื่น
ครับ
ปีมาปีนี้ได้เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงปีเบิ่งนึงอ่ะนะเห็นบ่
ครับ
ปีเบิ่งนึงลุงพลลงหลายปานใด
ลง5,000คือกัน
5,000คือกันก็ได้แสนหักล่างออกแล้วหักไปเบิดแล้วเหลือเงิน
ครับ แต่ว่างวดนี้จักสิซ้ำได้หัวอาหารแพงในปี
บ่แต่ว่างวดมาใหม่นี่แสดงว่าปีนี้เป็นปีที่สาม แม่นบ่
ครับสิเข้าปีที่2นั่นแหละครับ
ว่าปีที่2
ครับ
เพราะว่าปีนึงเขาเลี้ยง2เทื่อเนาะ
ครับปีนึงเลี้ยง 2
5 เดือน 6 เดือน
ครับ
แสดงว่าบ่ได้ปล่อยให้บ่อแห้งเลย ตอนช่วง
แห้งคือกันครับตอนเขาเอาเนี่ยเขาก็
เฮารักษา
สูบน้ำออกเอาปลาลงไปเรื่อยๆจนแห้งฮอดก้นบ่อเลย บาดนี้เขาก็พักบ่อ
พักบ่อโดนบ่
พักบ่อประมาณอาทิตย์เขาก็ลงปูนขาวปูนหยังไว้
อ๋อเราเอาปูนขาวโรยรอบ
ๆครับลงปูนขาวไว้ พักบ่อไว้ละอาทิตย์หรือไปหา2 อาทิตย์นั่นแหละครับ
ครับครับ
เขาก็จังผันน้ำตัวใหม่เข้ามา
ผันน้ำเข้ามา
ครับ
ผันน้ำเข้ามาแล้วเอาปลาลงเลยบ่หรือจังได
เอาผันน้ำเข้ามาแล้วก็เขาก็พักไว้อีกอยู่บ่แม่นว่ามาลงโลดพักไว้ เป็นอาทิตย์ละอาทิตย์กว่าไปหา2คือกัน
ประมาณนั้น
บอกง่ายๆ
ครับ
บอกง่ายๆนี่พักบ่อนี่ประมาณเกือบเดือน
ครับ
ครับประมาณนี้
ประมาณเดือน
ประมาณเดือนนั่นแหละครับ
พักแล้วกันบัดนี้เขาก็หาปลามาปลานี่ลุงพลไปเอามานี่เขาต้องสั่งเขาจะไว้บ่เลยจังได
ครับเขาก็ต้องสั่งไปทางฟาร์มใหญ่เขาเจ้า
ฟาร์มใหญ่อยู่ผมอยากรู้จักว่าฟาร์มที่เขาไปเอานี่อยู่ไสที่พังโคนเฮานี่
อยู่บางโคนนี่ครับอยู่ทั้งเขื่อนน้ำอูนครับอยู่ฟาร์มน้ำใสอีสาน
ฟาร์มน้ำใสเขาเจ้าจะเลี้ยงปลาบ่
เขาเจ้าสิขายพันธุ์
ขายพันธุ์ช่วงนี้มีบ่ลุงพล
มีคือกันครับ
มีเบิดปีบ่
มีเบิดปีครับเพราะว่าผมสั่งแบบยามไหนมันก็ได้อยู่นะ
ฟาร์มน้ำใส
ครับ
อ๋อเดี๋ยวคันคน
ฟาร์มอีสานน้ำใส
อ๋อคันผู้ใดสนใจเดี๋ยวอันผมจะเอาเบอร์ลุงพลไว้แล้วก็
ครับ
ก็ลองถามเบิ่งผู้ใดอยากได้ปลานิลเพราะว่าเห็นคนทักมาใน YouTube นะว่าอยากได้พันธุ์สายพันธุ์ปลานิลนะมาแต่ใสคือยังเลี้ยงง่ายนะพันธุ์นี่เลี้ยงง่ายสังเกตเบิ่งมันบ่
ครับง่าย
4 เดือน
ตามที่ผมเอามาเลี้ยงเป็นรอบๆไปมันก็ดูแลรักษามันบ่คลายเป็นโรคเป็นหยังนะครับ
ตายหลายบ่ลุงผลตามที่เลี้ยง5,000ตัวนี่ตามที่เลี้ยงมานี่
ช่วงแรกๆผมเฮ็ดบ่อใหม่น่ะมันก็มีตายแน่เล็กน้อยเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าดินเฮามันยังเป็นกรดเป็นแก่เป็นกรดเป็นด่างหยังกันล่ะบาดนี้เลี้ยงมา2 งวด3 งวดนี่มันก็เริ่มอยู่โต
ครับ
บ่อน้ำเขาเริ่มอยู่โต
ครับ
ดินมันก็เป็นดินเก่ามาเนี่ยมันก็ปรับสภาพน้ำกับดินเข้ากันมันก็บ่เป็นกรดเป็นด่างนะผมคิดว่า
ว่าลุงพลผมตามเบิ่งนี่เพิ่นเลี้ยงครั้งแรกเพิ่นก็ได้ขายได้เงินเลยแสดงว่าเพิ่นก็เรียนรู้เนาะ
ครับ
ลุงพลเรียนรู้มาจังไดประสบการณ์เจ้าของหรือว่าถาม
อันเรียนรู้นี่การเลี้ยงนี่ผมก็เรียนรู้จากผู้ที่เพิ่นเคยเลี้ยงแน่สอบถามแน่ก็เบิ่งทั้งนี่ละทั้ง
YouTube บ้างแน่
YouTube แน่นี่ละพวกนี่ละเขาก็เบิ่งศึกษาไปครับบ่แม่นว่าเฮ็ดสิมาเฮ็ดด้วยตนเอง
ครับ
เขาต้องผมก็ศึกษามาซะก่อน
ก็เรียนรู้ไปเนาะ
เรียนรู้ไปนำเบิ่งเลี้ยงการเลี้ยงจังได๋เขาก็เบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงแล้วเขาก็มาปรับเบิ่งมันก็โอเคถือว่าใช้ได้
ครับ
ครับ
เป็นแนวทางในการ ผู้ใดเห็นคนหลายๆคนว่างงานอยากเลี้ยงปลามีพื้นที่ แล้วก็แบ่งพื้นที่ขุดสระคืออย่างลุงผลแล้วขุดสระ3หน่วยนี่
ครับ
3หน่วยหน่วยหนึ่งลุงผลขุดหน่วยละเท่าใดประมาณเท่าใด
หน่วยหนึ่งนี่มันสิกว้าง10เมตรยาว20
ลึกเท่าใด
ลึกบ่หลายครับลึกเมตร50
อันลุงพลผมถามนิดนึงอันความลึกนี่สมมติถ้าเอาปลาลงนี่ลึก3เมตรนี่ผู้บางคนก็เอาปลาลงนะ
ครับ
มันตายมันเกิดจากสาเหตุหยัง ตามความคิดเจ้าของ
ตามความคิดผมนี่ว่า เลิกหลายมันสิบ่ดี เพราะว่า
เกี่ยวกับออกซิเจน
ออกซิเจน คือแบบว่ามันเลิกหลาย
ครับ
ปลามันสิบ่ไปอยู่ดอกเลิกๆผมคิดว่า คือเบิ่งกันยามตอนเย็นๆมาตอนหยังมันสิขึ้นมันเลาะฝั่ง กลางคืนคือกันเด้มันสิบ่ขึ้นมันสิบ่ลงเลิกมันสิขึ้นเลาะฝั่ง
แม่นบ่
มีแต่กลางเว็นนี่แหละมันสิลงแน่ลงแน่
เป็นจังซั่น
ส่วนมากมันสิขึ้น
แอมอยู่
ครับมันสิขึ้นเลาะฝั่ง
อันลุงพลลึกประมาณเท่าใดของเจ้า
ของผมนี่ลึกเมตร50ครับ
เมตร50แค่นั้นก็พอแม่นบ่
ครับแค่นั้นพอ
หมายถึงระดับน้ำนี่ก็คือจากน้ำลงไปน้ำนี่ก็คือเมตร50
ครับระดับปากบ่อนี่แหละลงไปนี่เมตร50
ปากบ่อ
ครับปากบ่อตัวใต้บ่แม่นระดับคูเฮา
ปากบ่อข้างล่างเมตร50พอดี
เมตร50พอดี
ก็อยู่ได้อย่าคันลึกกว่านั้นบางคนคิดว่าโอ้เอาน้ำลึกงามปลาที่ตัวใหญ่
ครับ
บ่แม่นที่เนาะ
บ่แม่น ผมก็เคยได้ยินว่า เขาเจ้าก็ว่าคือกันว่า พวกเขาเจ้าเลี้ยงคันเลิกหลายปลามันแฮงบ่ใหญ่ มันแสงสังเคราะห์แสงมันสิลงฮอดบ่ฮอดพื้นฮอด
ครับครับครับ
นั่นนะ ผมศึกษาเบิ่งคือตามที่
เนาะ
เขาเจ้าพวกที่เลี้ยงมาก่อนนะครับ
ก็คือนี่ครับมื้อนี้ครับมาหาลุงโพนเพิ่นมาเบิ่งนี่มาให้เห็นบรรยากาศปีที่2เพิ่นเลี้ยงครับเพิ่นขายปลาปีแรกเพิ่นก็ได้อยู่ 7-8 หมื่นปีนี้เนี่ยเพิ่นว่า 5,000 ตัวเพิ่นได้แสนอยู่แสดงว่าโอเคอยู่
ครับโอเคอยู่
ครับผู้ใดอยากเรียนรู้เลี้ยงปลาเลยผมจะให้เบอร์ลุงโพนไว้แล้วบัดนี้ก็การเลี้ยงปลานิลแล้วบัดนี้มีแนวทางในการเลี้ยงจังไดเดี๋ยว ผู้ใดอยากเลี้ยงก็นี่เบิ่งแนวทางแล้วก็ถามโทรมาถามลุงโพนเบิ่งได้นะอยู่พื้นที่เฮาอยู่บ้านดอนตาลหมู่ 11
หมู่ 11
ตำบลบงโคนอำเภอบงโคนสกลนครเนาะลุงพล
ครับครับผม
เอาลุงพลอันฝากถึงเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงปลานิลทั่วประเทศไทยเลย
ครับ
ว่าเป็นจังไดตามความคิดเจ้าของ
ตามความคิด เลี้ยงปลานิลมันก็
ครับ
ดีครับเป็นอาชีพเสริม อย่างหนึ่งอยู่เฮาแบบว่า
หลังจากเฮาเฮ็ดนาบ่
หลังจากเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับครับ
ครับมันเป็นอาชีพเดี๋ยวนี้ผมก็เป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้
อาชีพหลักเห็น
เป็นหลักไว้เนี่ยแล้วก็เฮ็ดแนวอื่นเสริมไปนำ
ครับครับ
แบบว่าเฮ็ด อันนั้นนี่เสริมไป ผมก็เฮ็ด เป็นได้เฮ็ดงานนำแน่ครับ
ครับครับ
เฮ็ดงานทางนอกนำแน่
เยี่ยมเยี่ยม เอา เป็นกำลังใจให้ลุงโผน เอา ลุงโผนขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ ครับ ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาชม วันนี้ให้เห็นความคืบหน้าของลุงโผนเรื่องการเลี้ยงปลานิล ปลานิลหมันนี่แหละ 5,000 ตัว ก็มีกำไร 100,000 ต่อ ถ้าพูดถึงก็เลี้ยง 5 เดือนก็ได้แสน แสดงว่าเลี้ยงสองครั้ง มันบ่ลุงโผนเลี้ยงสองเทื่อ
เลี้ยงสองเทื่อ
ปีหนึ่งก็ดีได้ประมาณแสนกว่าบาท 160,000 170,000 นะ ปลายปีอย่างต่ำเนาะ
ครับ ประมาณ
สุดยอดครับ เป็นกำลังใจให้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ มาดูความคืบหน้าของลุงโผนในการเลี้ยงปลานิล ก็เลี้ยงได้ครับ เป็นอาชีพหลักได้ ครับ สุดยอด อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ